สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำคลิปเดินตึกแดงอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าจะพามาดูร้านมือสองของเพื่อนผมเองนะครับ คุณหอมนะครับ
สวัสดีครับ
ก็อยู่ที่ชั้น สาม บี ห้องหนึ่งเจ็ดสอง
ใช่ หนึ่งเจ็ดสอง
นะครับ ก็มาแจมกันกับที่ร้าน The Hook Up นะครับ จริงๆหอมก็มีร้านใน
ใช่
ไอ จี ชื่อว่า
เข้าข้อครับ
ครับผมไม่ใช่เข่าคอนะฮะทุกคนครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเผื่อใครกำลังหารองเท้ามือสองอยู่นะครับผมว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาดนะครับอ่ะไปเรามา
ทั้งภาษาไทยไม่ใช่ <laughs> ได้ครับ มา
เริ่มต้นดีกว่า
ได้ครับ
อ่ะผมพาเดินตั้งแต่หน้าร้านเลยแล้วกันฝั่งนี้นะครับ
ได้ได้
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่
จริง เป็นเป็นมือสองหัวเขาเรียกว่าถ้าถ้าภาษาแบบคนเล่นรองเท้าก็จะเรียกหัวกระสอบ
แต่ว่า
หัวกระสอบก็คืองานงานแบบดีที่สุดของในกระสอบนั้นๆคัดสภาพมาเพื่อที่แบบพร้อมใช้งานอยู่ใช้งานได้ระยะยาว
อืม คือปกติถ้าเกิดเราเปิดกระสอบปุ๊บเนี่ยมันจะเยินมาก
ใช่คือถ้าเราเราให้ทางคนอื่นเนี่ยคัดเองเนี่ยสภาพมันจะแบบว่าไม่ไม่ได้เป็นสภาพดีๆแบบนี้
ถูกไหม
มันจะเป็นไม่ไม่พื้นเหลืองก็ยับยุ่ยเชือกไม่มี
อ๋อ
insole ไม่เดิมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมแต่อันนี้ก็คือโอเคมาก
ใช่
ก็คือโอเคประมาณหนึ่งแหละผมว่าสภาพสักแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณนี้เจ็ดสิบแปดสิบประมาณนั้น
ประมาณได้เลยครับ เพราะว่าพื้นเนี่ยแทบแทบจะไม่ค่อยสึกเท่าไหร่
นะครับ มันก็ยังอยู่ครบเลยแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ส่วนมากอันนี้ก็จะเป็นของของ The Hook Up ของน้อง
อืมอันนี้ก็เท่าไหร่อันนี้
ด้วยใช่
สามพันห้าร้อย
ใช่ครับ อันนี้
ก็โอเคนะ
สภาพดี
นะครับผมหยิบให้ดูทุกคู่อาจจะไม่ไหวนะครับอ่ะผมหยิบคู่คร่าวๆดูแล้วกันอ่ะอย่างนี้
เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
นี้พันหกนะฮะพันหกศูนย์วีสองนะครับพันหกเองนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็พื้นก็ผมว่าสักเจ็ดสิบห้าอะไรวันนี้นะฮะก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นพูดตรงๆ
พื้น ประมาณประมาณครับ ใช่ใช่
แต่ว่าราคาก็พันกว่าบาท
ครบตามราคาตามราคาใช่ครับ
เออตามราคานะครับผมตอนนี้โซนแรกนะครับจริงๆมีหลายรุ่นเหมือนกันนะอย่างเงี้ยรองเท้าวิ่งถ้าอยากไปใส่ลุยๆผมว่ามาซื้อประมาณเนี้ยคุ้ม
ใช่ คุ้ม
ใส่สักสี่ห้าทีแต่งหล่อๆแล้วขายทิ้งราคาเดิม
คือ อ่ามันเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร ก็เป็นช่องทางหารายได้เสริมได้เหมือนกัน
เนาะ อืมนะครับผมโอเคก็มีทุกยี่ห้อนะฝั่งนี้ผมให้ให้ดูแล้วกันมีทั้งแบบ
ใช่
Nike นะฮะเป็น Air Force One ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็ลงมาเป็นพวกดังเนาะนี่ดังจอแดนนะครับ Reebok ก็มีรวมถึงพวกนี้โซนนี้ก็น่าสนใจใครชอบแต่งตัวว่ารองเท้าเรียวๆนะผมว่าโซนนี้ดี
ใช่ อ่า อันนี้ feel
อันนี้จะเป็น feel แบบ German Army Trainer
ประมาณเลย
พันแปดเฮ้ยอันนี้สภาพโอเคเลยนะ
โอเคเลย
พื้นเต็มมีมีสึกข้างหลังหน่อยนึง
ใช่ นิดนึงใช่ครับ
อืม แล้วอันนี้คือเวลาที่เขาขายเขาก็ทำความสะอาดให้ก่อน
ทำความสะอาดทุกคู่นะเท่าที่ดูจากน้องๆเขาก็ทำให้
อืม ครับผม
ก่อนก่อนลงขาย
อ่ะอันนี้โซนแรกนะครับมาต่อที่โซนนี้ก่อนโซนนี้ผมว้าวมาก
ใช่ อันนี้ เป็นการกล่อง ก็คือทุกคู่เนี่ย ตรงเนี้ยมีกล่องหมด สภาพ
นี่
แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ผมมาลองดูเมื่อกี้ผมมาเดินดูก่อนแล้วผมว่าสภาพโอเคมากผมถ่ายให้ใกล้ทุกคนดูแล้วกันนะเขาก็จะแบ่งโซนชัดเจนนะอย่างเช่นโซนนี้จะเป็นโซน
ครับ
asics นะฮะ
อ่าใช่
เนี่ยพวกเจลนะครับ Gel-Lyte สามราคาตามนี้เลยนะทุกคนลองดูตาม
ครับผม
เนี่ย ข้างบนก็จะเป็นพวก Nike
ใช่
ครับ Nike นี่มันชื่อ Nike นะ Windrunner ป่ะมันคือ
Nike Sacai
อ๋อ Sacai ก็คือหลังๆตรงนี้มันมันจะยื่นๆหน่อย
Sacai ใช่หยิบลงมาดูกันก็ได้
ช่วงนึงฮิตมาก ช่วงหนึ่งมันขึ้นไปแบบหมื่นห้าหมื่นหกเลยนะ
ใช่
อันนี้เหลืออยู่ประมาณสี่พันกว่าบาท
อันนี้น้องเขาขายแบบเอาสังคมอ่ะไม่ค่อยเอากำไร
<laughs> จริงราคาโอเคนะผมว่า นะครับ แล้วก็มีหลายๆรุ่นนะ ข้างบนก็ Adidas ที่ โอ้โห นี่เป็นปีกนี่คลาสสิกมากนะ ใครเกิดทันบ้างยุคนั้น
มันก็หลายคนแหละตรงเนี้ย
<laughs> นี่มีจอแดนมี Blazer ต่างๆนะครับ ดูราคาแล้วกัน ก็ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ
ใช่
ผมชอบสีนี้นะ
อ่า
สีเนี้ยสี่พันเจ็ดร้อย
น้ำเงินตัดขาว
Sacai สีน่าจะแพงสุดป้าตอนนั้น หกพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็มาโซน
อันนี้ก็จะเป็น New Salomon Basic
ดูรุ่นฮิตๆดีกว่าว่ามันประมาณเท่าไหร่ อันนี้เก้าเก้าศูนย์
อันนี้
วี หก หกพันแปดร้อย นะฮะ
ครับอันนี้เป็นเป็นราคาตั้ง
นี่
ตั้งหน้าร้าน
ลดได้อีก
ลดได้อีกครับ
อ่า
ลดได้อีก
บอกว่าดูคลิปผมมาก็คือ ไม่ได้ลดอะไรเพิ่มเติมนะ พูดเฉยๆนะฮะ
<laughs> ลดลดครับลดลดลด
ลดลดเหรอ นี่เก้าเก้าเจ็ดนะครับ นี่ก็ช่วงนี้รุ่นไหนขายดีอะของ
ช่วงนี้รุ่นรุ่นที่ขายดีจริงๆอ่ะก็จะเป็น standard เลย วี หก เก้าศูนย์
อืม
วี หก ทั้งทั้งตัวสี เอ่อ จี แอล กับสี collab
โหราคามันขึ้นเหรอช่วงนี้เนี้ย
อันเนี้ย
ใช่ไหม
เราเราเคยขายไปได้แบบสภาพแบบพื้นแทบจะแบบไม่สึกหรืออะไรนะแต่ว่าเหมือนลองใส่อะ
อืม
ไปได้ประมาณ สิบหกเค
โห
ใช่ใช่
อันนี้ก็มือสอง
มือมือสองครับ แต่ ว่า
use like new นะผมว่าใหม่มาผมซื้อมาตั้งแต่มันหมื่นหนึ่งอะแล้วราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ ยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ถือว่าโชคดีที่ซื้อมาตอนแรกนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
บางรุ่นซื้อมาก่อนแต่ราคาลงบางรุ่นซื้อมาก่อนแต่ราคาขึ้น
อ่าใช่
ถือว่าโชคดีไป นะครับอย่างอันนี้ วี สี่ พวกนี้ก็
เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ ก็มีช่วงที่ ช็อปไทยเขาลดราคา
อือหือ
ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ยังขายแบบต่ำกว่าราคาป้ายอยู่ดีขายเหมือนราคาเกือบเท่ากับที่เขาเซลล์เลย
อืม อันนี้มือหนึ่งเหรอ
มันจะมีทั้งมือหนึ่งและมือสองครับ
อ๋อนี่ถ้าเกิดมือหนึ่งก็จะเขียนว่า new แบบนี้
ใช่ครับใช่อันนี้มือหนึ่ง
ก็เจ็ดพันแปด โอ้ยต่ำป้ายไทยเยอะป้ายไทยหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับ ใช่ก็จะมีแล้วก็เป็นตัว collab อะไรพวกเนี้ยครับ
This is never that นะครับ
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นตั้งอยู่หน้าร้านก็หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ราคาแข็งเหมือนกันนะตัวเนี้ย
แข็งครับแต่ว่าเราลดได้ทุกคู่
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าตึงทุกคู่ครับ
ครับผมแต่ว่าอย่างรุ่นนี้ ราคาลงนะใครซื้อตอนแรกอะดอยอยู่เหมือนกันนะรุ่นเนี้ย
ใช่ใช่อันเนี้ยมันจะมีสองสีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มใหม่
อืมนะครับผมแผนภาพดูคนดูคร่าวๆแล้วกันนะส่วนราคาต่างๆก็ไปดูใน ไอ จี ได้ผมว่าน่าจะเห็นภาพเห็นอะไรชัดกว่า
ๆครับ
นะครับ แล้วก็มี โอ้อันนี้มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
เอ แอลดี
เอแอล ดี
อู้ราคาเหลือเท่านี้เหรอ
ใช่ ก่อนหน้านี้แบบพุ่งมาก
ใช่ใช่ใช่นี่
ไปหมื่นสองห้าร้อยหมื่นสามห้าร้อย
เอออันนี้สวยนะ
แล้วแต่ไซส์สภาพ
ผมชอบนะรุ่นนี้สวยมาก แล้วก็อันนี้ก็
เก้าเก้าหนึ่งทั่วไปครับ
เก้าเก้าหนึ่งเหมือนกัน หกพันแปดร้อย นะครับ
ครับ
เอออ่ะ ไป
ทุกคู่
ฝั่งนี้กันต่อแล้วกันนะครับ
แบรนด์แบรนด์เนมนี่จะ คิดเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้น่าจะต้องให้แบบน้องๆอ่ะมาอธิบายมากกว่า
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยถนัดของเราจะเป็น new
นี้เป็น บาลองนะฮะ Triple S นะครับ
ใช่
ช่วงหนึ่งฮิตมาก แต่โคตรหนักนะ ผมเคยเล่นสมัยก่อนอะสามหมื่นกว่าบาทนะ ตอนนี้ราคาเหลือมันแปดพันรุ่นนี้น่าจะต้องลดไซส์หนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สีนี้ฮิตสุดๆเลยนะครับ นี่ไซส์ผมด้วยนะ สี่สิบเอ็ด เนี่ย ปกติผมใส่ สี่สิบสอง ใช่ป่ะ แต่ว่ารุ่นนี้ต้องใส่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ลดลงมาครึ่งไซส์ นะครับ แล้วก็มีพวกนี้
นี่ก็ยังอยู่
Joe Fresh Good นะครับสวยมากอันนี้
ใช่มือหนึ่ง
แล้วก็พวก Salomon Salomon นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Nike ที่ collab แปลกๆ ก็มีเหมือนกัน Ambush นะครับ นี่พวกแบรนด์เนมนะ ใน Rick Owens
ใช่
ผมชอบตัว high มากแต่ว่า
นี่ถ้าไซส์ผมก็โดนไปแล้ว
อ่าเจ็บ จริงๆมันจะมีตัวเป็นผ้ากับตัวหนังนะ
ใช่
ตัวหนังร้อนที่เป่งเลย ผ้าผมน่าจะใส่สบายกว่า
อืม
นะครับ ตรงนี้ก็โซนนี้ประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็มาฝั่งนี้ดีกว่า ผมว่าอันนี้ที่เด็ดที่เด็ดอยู่ตรงนี้
ใช่ก็
เอาหายไปไหนคู่นึงแล้ว
<laughs> หายไปไหนคู่หนึ่งแล้วครับ
เอาไปไหนแล้ว อันนี้นะฮะ อันนี้ของดีนะครับ เก้าพัน นะใช่ไหม
ใช่ ประมาณเก้าพันหน้าร้านอยู่เก้าพันเก้า
เอออันนี้คือ ตัวที่ทำกันกับ อะไรนะโตเกียวดีไซน์ปะ
ใช่ครับ
อันนี้ต้องบวกสักครึ่งไซส์นะ ถึงหนึ่งไซส์
ประมาณนั้นเลย ใครใส่ เก้าจุดห้า ก็ต้องบวก ศูนย์จุดห้า ก็เป็น สิบ ยู เอส
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็มาปิดท้ายโซนนี้ดีกว่านะหอมนะ
ใช่ได้ครับได้เลย
ผมว่านี่น่าจะเป็นโซนที่หลายๆคนก็ชอบ ตัวซื้อง่ายๆ
คลาสสิก
ประมาณเท่าไหร่ครับอย่างนี้
เริ่มจริงๆแล้ว ถ้าเป็นตัว collab หรือไซส์ที่แบบมันไม่มีขายในช็อปแล้ว เราก็จะบวกจากป้ายไม่ไม่เท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น resale นิดหน่อย
อืม ครับผม
เพราะว่าในในช็อปก็จะไม่ไม่มีไม่ค่อยเติมไซส์ศูนย์จุดห้า
อืม
เท่าไหร่
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะ ใช่ใช่ครับ มันก็จะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ก็เป็นยี่สิบสี่ไปเลยไม่ไม่ค่อยมี ยี่สิบสี่จุดห้าอะไรเงี้ยครับนือกจาก
อ ม
pre-order
แล้วก็นี่พวก Spezial กับอืมอืม Gazelle แล้วก็
Gazelle
ซัมบ้าด้วยนะครับ เฮ้ยสีนี้สวยนะ นี่ สี่พันแปดร้อย นะฮะ นี่ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะ รุ่นนี้
ถ้าเท้าไม่บานตรงได้ครับ
เนาะ
ใช่
ข้างล่างนี่โอ้โห นี่กล่องแดง นะ
อันนี้เก่ามาก
คลาสสิก
อันนี้คลาสสิก
พวกนี้เราขาย
ไม่ถึงว่ากล่อง
อ๋อ
ราคา ราคาจริงๆแล้วเราตั้งไว้หน้าร้านเนี่ย ประมาณห้าพัน
อืมโอเคเลยราคาเลยโอเค
ห้าหกพันประมาณไม่ไม่เท่าไหร่
อันนี้ Red Wing มั้งใช่ไหม
ใช่ครับ collab Red Wing
โอ้ Red Wing โอ้โห
แต่ว่าเป็นมือสอง
เฮ้ยสภาพดีเลยอะ
ใช่ครับ
หมื่นหนึ่งนะครับใครชอบ Red Wing เนี่ยผมว่าคู่นี้คุณต้องโดนแน่นอนนะครับเก้าเก้าเจ็ดนี่ใส่ตรงไซส์ได้
คลาสสิก
นะฮะแล้วก็หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ใส่สบายเหมือนกันนะคู่นี้
ใช่ โอเคเลยครับ
แต่ใครแบบไม่ชอบให้มันพุ่งๆข้างหน้าเวลาเดินล้มๆข้างหน้าหน่อยก็คู่นี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ
<laughs> หน้ามันยาว
เออใช่แต่มันสวยนะแล้วก็ New Balance ห้าสามศูนย์ แล้วก็ asics Gel หนึ่งหนึ่งสามศูนย์นี้บวกครึ่งไซส์ดีกว่านะผมซื้อตรงไซส์มาหลายคู่แล้วทนไม่ไหวสุดท้าย
เดินลำบาก
ขายทิ้งหมด <laughs> อันนี้ชอบมากเลยอะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบเมื่อก่อนมันจะเป็น Supreme นะเมื่อก่อนนะทรงๆแบบสีจัดๆเนี่ยตอนนี้เป็น
อ่ะ
W Tap นะครับ
โหย ผมเพิ่งสังเกตแล้วเนี่ยในร้านของ
เออ ของ
ค่อนข้างอัปเดตมาใหม่เยอะ
ใช่ไหมของดีเยอะเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน อยากให้มาลองเพราะว่าจริงๆแล้วผมเคยพาไปเดิน เจ เจ อ่ะเราก็มีหลายคนบอกว่าอยากให้พามาเดินที่อื่นบ้างก็เลยมีโอกาสวันนี้พามาที่ตึกแดงนะครับผม
โอ้
ก็ เอาเอาจริง บางทีเราไปเดินบางร้านเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่ามันของแท้ของปลอมใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เรามั่นใจได้เลยว่าของปลอมแน่นอนเฮ้ยแท้แน่นอนนะครับผม
ใช่ครับ เฮ้ยแท้ดิ <laughs> การันตีการันตีคู่ไหนปลอมเนี่ยเรายินดีคืนเงินไม่ไม่มีไม่มีปลอม
เอามาเอามาปาหน้าได้เลย
ปลาปลาเบาๆก็ได้ไม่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 ต้องปลาหรอกครับมันแท้อยู่แล้ว
ครับผม ไม่มีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็แวะมาดูกันได้
ที่ตึกแดงชั้นสามร้าน The Hook Up โซน บี หนึ่งเจ็ดสองอันนี้หน้าร้านนะครับรับบัตรเครดิตส่วนใน ไอ จี ก็จะมี เอ่อเข้าข้อ search ภาษาไทยได้เลยครับแล้วก็ภาษาอังกฤษได้เหมือนกันครับ
ครับผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าโดนใจใครหลายคนอย่างแน่นอนนะครับก็อย่าลืมแวะมาช็อปกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย